จะว่าไปกล้วยหอมเกมนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
Don't underestimate me.
นี่มันคือกล้วยหอมหรือมะเขือยาวครับ อันบักเอฟอะ
Don't underestimate me.
เป็น skin ถือหน้าล็อบบี้ที่ผมน่าจะชอบมากที่สุดแล้วนะครับ ถือแล้วรู้สึกบวกความน่ารักขึ้นอีกประมาณ
Don't underestimate me.
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สวัสดีคุณผู้ชม
Don't underestimate me.
ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena freefire พบกันกับเช้าวันเสาร์ที่แสนสดใสเหมือนเดิม และนี่อะไรผู้เล่นแม่ด่าหนึ่งร้อย แม่ด่าหนึ่งร้อยมันเป็นยังไงแบบด่าแล้วให้ตังค์ร้อยหนึ่งเงี้ยเหรอ วันนี้นะครับก็มาดูกิจกรรมใหม่กัน เขาชื่อกิจกรรมว่าเปิดฟอร์เต้นสเต็ปเท้าไฟ อ่า ชื่อกิจกรรมนี่คือแบบว่าขายท่าเต้นแน่นอนมาทรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเราสุ่ม ห้า ครั้งแบบพิเศษเนี่ยจะได้รับรางวัลใหญ่ เฮ้ย ก็ออกไม่ยากดิ แต่รางวัลใหญ่ที่หมายความเนี่ยมันคืออะไร มันคือท่าเต้นใหม่ท่าเดียว หรือหมายความถึง สี่ ท่าเต้นที่ผมมีแล้วด้วย ถ้าเกิดสุ่ม ห้า ครั้งได้รางวัลใหญ่ชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าล้างตู้เนี่ยก็แปลว่าต้องสุ่มทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งเลยเหรอ โอ้ มันก็จะเกลือไปนะครับ แต่ไม่แน่ไอของที่ผมมีแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ออกก็ได้นะครับ ไหนขอดูรางวัลทั้งหมดหน่อยสิ อ๋อ เห็นแล้วแบบรู้สึกได้ถึงความเค็มอ่ะ มีกลิ่นเกลือโชยออกมาจากป้ายกิจกรรมเลยนะครับ ก็มาลุยกันเลยละกัน การสุ่มเนี่ยครั้งละ สี่สิบเก้า เพชรนะ แบบพิเศษเฉพาะ หนึ่ง ครั้งแรกนะครับ อ่ะ จัดมา ปิดแจ้งเตือนกดตกลง โอ้โห ตุกตุก โอ้ ผมมีแล้วอ่ะ skin นี้ การสุ่มครั้งต่อไปนี่คือ เก้าสิบเก้า เพชรแล้วนะครับ ห้า ครั้งได้รางวัลใหญ่ใช่ไหมอ่ะ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่ห้าครับ เฮ้ย มาจริงเว้ย ห้า ครั้งปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะ เฮ้ย หรือว่าไอ้ท่าทางที่ผมมีแล้วมันไม่ถูกเอามาสุ่มด้วยมันเลยมาที่ท่านี้เลย เออ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ งั้นแปลว่าถ้าใครยังไม่มีสี่ท่าเนี้ย ก็อาจจะต้องไปสุ่มสี่ท่านี้ก่อนนะฮะ ถึงจะได้รางวัลใหญ่ ตัวใครตัวมันละกันงานนี้ โดนไปเท่าไหร่เองครับเนี่ย อืม สี่ร้อยสี่สิบห้า เพชร ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ
Don't underestimate me.
บาทราวๆนี้นะครับ เออ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ และท่าทางมันเป็นยังไงไหนผมขอดูหน่อย สวยไหมเนี่ย ทำไมราคาถูกจัง มันเป็นท่าทางแบบเต้นหมู่ได้ด้วยนะครับ Flying Saucer ที ทู วัน เริ่ม นี่ครับ เรียกอะไรมาสักอย่างมาขี่แล้วก็กระโดดลงมา มีสัญลักษณ์ ห้า ปี เฮ้ย แค่นี้เองเหรอท่า ขึ้นไปยืนบนไอ้ที่หมุนๆแล้วก็กระโดดลงมา แค่เนี้ย โอ้ ไม่เท่เอาซะเลยอะ ถ้า ห้า ปีคิดว่าจะอลังการกว่านี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นท่าเต้นแบบหมู่คณะด้วย
Don't underestimate me.
รู้สึกผิดหวังนิดๆ ไหนขอโชว์หน้าล็อบบี้หน่อย กระโดดขึ้นมายืนปุ๊บ แล้วก็เอียงไปเอียงมา เสร็จแล้วก็ม้วนหน้าลงมา แค่เนี้ย
Don't underestimate me.
จบแล้วไม่มีอะไรเลยท่านี้มีแค่นี้เองนะครับท่าเก่าๆที่ออกมาก่อนยังรู้สึกดูดีกว่าอีกนะฮะ อ่ะไหนขอเอาไปทัวร์ในโซนฟรีสไตล์กันสักหน่อยสิ ท่านี้มันเต้นแบบหมู่คณะเราไปดูกันว่าจะมีใครมาเต้นกับเราหรือเปล่า คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา สวัสดีนะวัยรุ่นไหนขอลองกดท่าเต้นหน่อยสิเฮ้ยดิกดปุ๊บมีคนเต้นกับเราด้วยปั๊บเลยนะเป็นไงอ่า สามารถเต้นได้ทั้งห้องเลยนะครับอะไรนะพี่สองคนอะไรคือพี่สองคน น้องเขามาฟันทำไมอะเนี่ย ฟันเรียกหรอหรืออะไรกดท่าเต้นด้วยกันเปล่าไปเล่นกับหนูไหม อ๋อเขามาชวนเล่นเหรอโอ้ขี้เกียจเล่นแล้วว่ารู้สึกเมื่อยมือช่วงนี้ขอยืนแอคในโซนเท่ๆหน่อยได้ไหม นอนเอิญยิงลมไม่ครับ พี่เขาบอกไม่ครับโอ้น้องถึงกับกดร้องไห้อะ <laughs> ร้องไห้ทำไมจ๊ะร้องไห้หาป้าเธอเหรอไม่มีใครเล่นด้วย เดือนนี้นะครับมียอดรับชมจากผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ยังไม่ติดตามก็มีถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครกดเข้ามาดูคลิปบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะฮะจะได้ถึงสิบล้านซับไวๆนะครับ ไปเล่นกับหนูไหมมีลูกกี่คนแล้วหึ ไอ้นี่เขามาหาเพื่อนเล่นส่วนไอ้นู้นถามว่ามีลูกกี่คน ไม่มี มีการตอบไม่มีด้วยนะอะไรนะเล่นกับหนูไหมโอ้ยเมื่อยมือแล้วว่าเมื่อวานยิงจนปวดมือเลยขอแบบเดินเล่นในโซนก่อนได้ไหมแบบว่าขอลองท่าเต้นใหม่อ่ะเออนอนไม่เข้าไปสุ่มทีมอ่ะสุ่มทีมอาจจะเจอคนเล่นด้วยนะเล่นนำหนูไหม จะชวนไปเล่นอย่างเดียวเลยอ่าแล้วย่อๆนี่คืออะไรครับอ่ากดหน้าเยิ้มหัวใจไปหนึ่งที ตกใจ <laughs> มีกดตกใจด้วยอ่าน้อนๆตื่นเช้ามาเล่นกันนะตอนนี้ที่ผมอัดเป็นเอ้า เอาด่าซะงั้น <laughs> กดด่าซะงั้นไอ้ไฟ จะบอกว่าที่ผมอัดนี่เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับกำลังตื่นขึ้นมาเลยตื่นมาปุ๊บเข้าโซนเลยเออ ไอ้สุด <laughs> นั้นนั้นเป็นไบโพล่าป่ะนี่เมื่อกี้ยังชวนไปเล่นอยู่เลยเออสักพักมากดด่าแล้วอะไรยังไงไหนขอดูหน่อยดิคนนี้โดนด่าแล้วเขามาทำอะไรซื้อของเหรอ อ๋อเขามาซื้อไอ้ที่เคลี้ยงจะเคลี้ยงใส่ไอ้คนนี้ <laughs> โดนด่าไปทีนึงจะเอาคืนเออเคลี้ยงไม่โดนเอาไงเอาไงเขาเคลี้ยงใส่ เด็กน้อยด่ากันไหนผมซื้อมั่งดิบอลหิมะใช่ป่ะ อ่ะ อ๋อจะเคลี้ยงคืน เออ เออเคลี้ยงไปโดนด้วยนี่มันต้องเคลี้ยงอย่างนี้เดี๋ยวเคลี้ยงให้ดูก่อนอื่นเราต้องรอให้เขานิ่งๆก่อนนิ่งๆเสร็จแล้วเราแบบเล็งดีๆแล้วเคลี้ยงไปเองไอ้โง่ <laughs> มันด่ากันทำไมเนี่ยเอาใหม่ซื้ออีกลูกแอดหาพอง ไอ้หัวทองน่าจะแอดเข้าไปแน่เลยเออไอ้นี่ก็ด่าใหญ่ นี่เอาไปอีกลูก แช่แข็ง <laughs> ร้องไห้ด้วย ปักธงโชว์ไปทีไป เออ เด็กน้อยทะเลาะกันนะช่วงเช้าบอกว่ากำลังเพิ่งตื่นนอนมาไงว่างไง เข้าโซนมาด่าคนสักหน่อย ว่าไงหัวทองเออย่อย่อย่อนี่มากดท่าเต้นใหม่กันกดเข้าร่วมนะ โดนเท เออนี่พอกดปุ๊บมันต้องมีคนกดตามด้วยแบบนี้นี่สามคนเลยนะ คือท่ามันไม่สวยคุณผู้ชมดูดิมันเป็นท่าขึ้นไปขี่บอร์ดแบบนี้แล้วก็กระโดดลงมาครับมันไม่เชิงท่าเต้นเนาะเหมือนเป็นท่าโชว์แบบครบรอบห้าปีท่าแบบนี้ผมว่า จี เอ็ม แจกฟรีก็ได้นะครับไม่ต้องให้สุ่มหรอก ไม่รู้จะกดเนื่องในโอกาสอะไร อ่ะมาย่ออีกแล้วเอ๊ะนอนคนนี้ยังไงแบบเหมือนเหงานะหาเพื่อนเล่นแล้วก็พอไม่มีคนสนใจก็แบบว่าบอกว่าโดนเท เททิ้งหรือเปล่าใช่ไหมนอนแคโรลีนหัวทองไหนผมขอลองเล่นไอ้บันไดตัวโน้ตนี่หน่อยดิ ตึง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 อ่าเวลาเหยียบก็จะมีเป็นเสียงดนตรีเลย และคนนี้ยังไม่เลิกเหงาตีกันใหญ่เลยนะยกน้ำหนักโชว์ไปหนึ่งทีอึ๊บ อึ๊บ แย่งกูไอ้สุด <laughs> อะไรคือแย่งกูไม่เข้าใจเลยจริงๆ กูเจอก่อนค่ะ <laughs> เหมือนน้อนเขาจะเป็นเอามากวัยรุ่น เอฟ เอฟ ไอ้โง่ มันด่ากันเรื่องอะไรเนี่ยถามจริงใช่ไหมแคโรลีนอย่าไปด่าเหมือนเขาล่ะไม่ดีนะ <laughs> ด่ากันใหญ่เลยเด็กมันห้าวนะแม่อะเอาเงินไปซื้อขนมไปแจกเงินไอ้ฝ่ายโง่ <laughs> ปวดหัวเลยใจเย็นๆนะน้อนเพื่อนๆกันทั้งนั้นอย่าด่ากันเลยเล่นสนุกๆกันดีกว่านี่ดูอย่างน้อนแคโรลีนดีนั่งนิ่งเลย อีนี่ก็แย่งกู <laughs> คืออะไรก็เป็นอะไรมากวะเนี่ยน้อนเอิญยิงลม น้อนเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยด่าก็ไปทั่วโอแคโรลีนหงอยเลยโดนด่าไปที แคโรลีนนั่งคุยกับน้ำพุเลยเออน่าสงสารเขานะครับ ดีครับเล่นด้วยได้ป่ะเอ้า ผู้ชายเหรอนึกว่าผู้หญิงเป็นเฮอะไรมากป่ะ เจอแต่ละคนในโซนฟรีสไตล์ เออ ปั่นๆทั้งนั้น เช้าๆเป็นเวลาแบบว่าเด็กน้อยกำลังตื่นนอนนะฮะ เข้ามาเล่น แต่ว่าอย่าไปด่าคนอื่นนะ ไม่ดีนะครับ ก็เล่นสนุกสนุกขำๆอ่ะพอได้ กดท่าห้าปีไหม เข้าร่วมไหมสักทีนึง นายไม่เต้นเลยอ่ะ เราอุตส่าห์มายืนใกล้ๆ เอามากดตกใจอีก น้องคนนี้น่าจะเข้ามาเดินเล่นแน่เลย อาจจะแบบเข้าร่วมท่าทางไม่เป็นนะ ยืนนิ่งเลย <laughs> มันมีปุ่มกดเข้าร่วมข้างๆอ่ะน้อน น้อนต้องกดปุ่มนั้นนะ มันจะได้มาเต้นด้วยกันได้นะครับ ก็สรุปนะคุณผู้ชม ท่าทางอันนี้คือส่วนตัวผมว่าไม่สวยเลยอ่ะ สู้ปักธงไม่ได้เลยนะ ปักธงนี่แบบว่าโนหนึ่งทุกวงการ ปักรัวๆโชว์ไป ขอไฮไลท์ปักธงเท่ๆสักหนึ่งช็อต
Flip to the page, okay, okay. The rain, yeah, get out my way, down. Trouble on me like Labor Day.
ก็ลองพิจารณากันดูละกันนะครับว่ามันคุ้มพอที่จะเสียเงินสุ่มไหม แต่ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกไม่คุ้มอย่างแรงนะ ท่าแบบนี้คือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ คือแบบเฉยๆมากเลยอะ สู้ท่าเก่าก่อนหน้านี้ที่มีออกมาไม่ได้เลยนะ ครบรอบ ห้า ปี freefire ทั้งทีน่าจะทำให้มันอลังการกว่านี้สักหน่อยนะฮะ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter.